สวัสดีครับท่านผู้ชมและคนผู้ฟัง ที่ได้เข้ามาติดตามกันที่ช่องของสัมผัสผี วันนี้ก็ได้นำเอาเรื่องของบ้านโรมันผีสิง ย่านวัชรพล กรุงเทพมาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์นี้ที่ผมและเพื่อนๆได้ไปสัมผัสมา ก็คงต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งในสมัยที่เหล่าบรรดาวัยรุ่นมักจะนิยมออกไปท้าทายผีสาง ตามบ้านร้างยามค่ำคืนกัน เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ทุกคนต้องไปลองกันสักครั้งหนึ่งก็ว่าได้ ในช่วงนั้นการล่าท้าผีเพิ่งจะเป็นที่นิยมใหม่ๆ ข้อมูลที่ได้มาก็เอามาจากวิทยุเรื่องผี ก็คือรายการ The Shock บวกกับเรื่องที่ฟังมาจากเพื่อนๆเล่าต่อๆกันมาบ้าง โดยแต่ละครั้งที่ไปกันนั้น กลุ่มพวกผมจะรวมตัวกันนับ10คนเลย เดินตระเวนไปตามบ้านร้างทุกแห่งหน ที่โด่งดังพร้อมกับกล้องแฮนดี้แคม บันทึกการกระทำสุดบ้าบิ่นของพวกเราเอาไว้ จำได้ว่าช่วงนั้นเราไปกันมาหมด ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลร้างบางบัวทอง บ้านร้างฝรั่งรามคำแหง หมู่บ้านร้างเมืองทองธานี บ้านล้อเกวียน แต่เหตุการณ์ที่ผมและเพื่อนๆไม่เคยลืมเลือนนั้นก็คือ บ้านโรมันผีสิงนั่นเอง โดยวันที่เกิดเหตุการณ์ เราตัดสินใจกันว่า คืนนั้นจะไปบุกกันที่ย่านวัชรพลกัน ซึ่งในสมัยนั้นยังไม่เจริญเหมือนดังทุกวันนี้ ซอยก็เปลี่ยวมากๆ ชนิดที่ว่าแท็กซี่ยังไม่กล้าขับเข้าไปรับไปส่งผู้โดยสารกันเลยทีเดียว ยุคสมัยนั้นสองข้างทาง พื้นที่ร้างไปหมด เราตั้งใจว่าคืนนั้นจะไปทั้ง3ที่ ซึ่งแต่ละที่ก็อยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นบ้านล้อเกวียน บ้านโรมัน และก็นอสเซอรี่ร้าง โดยวางแผนไปบ้านโรมันเป็นหลังท้ายๆ เพราะว่าคนจะน้อยหน่อย ถ้าขืนไปเร็วรับรองว่าคนเยอะอย่างกับตลาดนัดแน่นอน เพราะต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมความอันตรายจากเหล่าบรรดาคนที่ติดยา เด็กถิ่น เด็กแว้น และก็คนเมาที่แวะเวียนมาทักทายกันเยอะแยะเต็มไปหมด ต้องเกริ่นถึงประวัติบ้านของโรมันนี้เสียก่อน เขาเล่าว่าความเป็นมาเกิดจากเจ้าของบ้านนั้นได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดและก็ได้ประสบกับอุบัติเหตุเสียชีวิตกันทั้งครอบครัว สิ่งที่เรียกกันว่าเป็นบ้านโรมันก็เพราะว่าบ้านหลังนี้สร้างในสไตล์ยุโรปและก็มีบันไดกลางบ้านแบบโรมันนั่นเอง หลังจากมีคนตาย ก็ว่ากันว่าดึกๆคนที่ผ่านไปผ่านมามักเห็นวิญญาณทั้งหญิงชายและเด็กๆที่เสียชีวิตต่างวนเวียนอยู่ในบ้านเป็นเรื่องเล่าที่ฟังต่อๆกันมา น่าขนลุกยิ่งนัก ช่วงที่ผมเข้าไปตัวบ้านค่อนข้างเข้ายาก เพราะมีการโบกปูนปิดตามช่องต่างๆ แต่ก็ยังมีช่องที่สามารถมุดเข้าไปได้ โดยถ้ามองจากสายตาแล้ว บ้านโรมันนี้ก็มีเนื้อที่ค่อนข้างใหญ่ ตัวบ้านมีทั้งหมด2ชั้น และมีชั้นใต้ดินที่มีน้ำท่วมขังประมาณหัวเข่าอยู่ด้วย จังหวะที่ผมไปนั้นก็พอดีได้ไปเจอเข้ากับนักศึกษาวัยรุ่นระดับมหาวิทยาลัยอีกกลุ่มหนึ่ง พอเดินผ่านนี้กลิ่นเหล้าหึงเลย ซึ่งเขามาก่อนหน้าผมและก็กำลังจะกลับพอดี ในขณะที่กลุ่มของพวกผมกำลังสำรวจบ้านจนทั่ว มองดูบรรยากาศรอบๆมันก็หลอนๆหน่อย สังเกตว่ามีธูปมีเทียนเต็มไปหมด จังหวะที่พวกผมและเพื่อนกำลังเดินไปสำรวจที่ห้องใต้ดิน ก็เห็นว่ามีใครสักคนทำท่าว่าจะวิ่งมาทางเรา ปรากฏว่าเป็นหนึ่งในนักศึกษากลุ่มที่เพิ่งเดินสวนกันไป เขาก็บอกแค่เพียงว่าอย่าเข้าไปเลย เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเหมือนใครไม่รู้มานั่งอยู่ที่เก้าอี้ท้ายห้อง และด้วยความสงสัยผมและเพื่อนในตอนนั้นไม่เชื่อคำเตือน ก็เลยเอาไฟฉายส่องไปที่เก้าอี้ไม้เก่าๆที่ตั้งอยู่ท้ายห้อง เฮ้ย จริงๆครับ มันขยับอยู่เหมือนมีคนเพิ่งลุกออกไปจริงๆ ตอนนั้นพวกเราพยายามจะวิ่งไปตามกลุ่มนักศึกษาที่เพิ่งสวนกันไป อยากจะถามว่าเขาเจออะไรอีกหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าพวกนั้นขับรถออกไปจากบ้านซะแล้ว ผมและเพื่อนๆก็เลยสำรวจกันต่อจนทั่วภายในบ้าน หลังจากนั้นก็ไม่พบอะไรแปลกๆอีก และด้วยความเหนื่อยก็เลยบอกทุกคนว่า ควรจะกลับกันได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เวลาก็ปาเข้าไปตี 3กว่าๆแล้ว จากนั้นพวกเราก็เลยทำตามธรรมเนียมของพวกเรา นั่นก็คือการมายืนเรียงกันเป็นแถวหน้ากระดาน เพื่อที่จะถ่ายวิดีโอไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อย โดยใช้วิธีแผนกล้องจากซ้ายไปขวา แล้วเอาไฟฉายส่องไปที่หน้าแต่ละคนเพื่อบันทึกว่า พวกเราได้มาบุกบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเสร็จแล้วพวกเราก็ตัดสินใจกลับ แต่สิ่งที่ทำให้เราทุกคนช็อก นั่นก็คือหลังจากที่เมื่อเรานั่งรถกลับมารวมตัวกันที่บ้านเพื่อนกันแล้ว และก็ยังไม่ได้แยกย้ายกันไปไหน ประมาณช่วง8 โมงเช้า เพื่อนคนหนึ่งที่ยังไม่หลับ ก็ชวนกันมาเอาภาพจากกล้องแฮนดี้แคมมาเปิดดูกันเล่นๆ ไล่ดูไปทีละฉากทีละฉาก และภาพที่เล่นเอาพวกเราขนลุกกันก็คือ ช็อตที่พวกเรามีทั้งหมด 13 คน ออกมายืนถ่ายเรียงหน้ากระดานตรงหน้าบ้านนั่นแหละ จากที่เรานั่งไล่ดูนับคน ปรากฏว่าใครที่ไหนไม่ทราบ ได้เกิดติดเข้ามาในกลุ่มของพวกเราเพิ่มมาอีกหนึ่งคน ซึ่งในช็อตนั้นเองก็เห็นได้ชัดเลยว่าร่างปริศนานั้นเป็นผู้ชาย ไว้ผมรองทรง ดูจากอายุก็น่าประมาณสัก 25 ปี เขาใส่เสื้อสีขาวกำลังยืนแท็กอยู่ในกลุ่มของพวกเรา แล้วก็โผล่หน้ามาข้างหน้าเพื่อนผมในแถวที่สอง ซึ่งจังหวะที่ไฟฉายส่องหน้าไปเห็นนี้ชัดมากเลย และอีกอย่างที่ทำให้พวกเรามั่นใจก็คือ ในกลุ่มที่ไปกันนั้นไม่มีใครใส่เสื้อสีขาวกันเลยสักคน และก็มั่นใจว่าไม่มีใครจากกลุ่มอื่น มายืนรวมอยู่กับพวกเราแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องหลอนครั้งหนึ่งในชีวิต ที่หากจะคิดถึงบ้านร้างโรมัน หนึ่งในตำนานบ้านที่เขาลือว่าผีดุแห่งย่านซอยวัชรพล ก็ต้องยอมรับว่าเป็นที่นี่หลอนจริงๆ ซึ่งสมัยนี้บ้านหลังนี้ถูกทุบทิ้งไปแล้ว จะด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่สามารถทราบเหมือนกัน เนื่องจากเรื่องราวก็ผ่านมานานแล้ว